สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง eau suwapit นะคะ และนี่ก็คือช่วง Makeover ep สาม ค่ะ น่าจะเห็นกันที่หน้าปกคลิปแล้วล่ะเนาะว่าวันนี้นะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนสีผมกันอีกแล้วเนาะ จริงๆ ช่วงเนี้ยช่วง Makeover อะโอตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อที่แบบจะเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่สีผมนะ แต่อาจจะเป็นสิ่งอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยต้องรอติดตามกันดู แต่ว่าเนี่ยมาถึง อี พี สาม แล้วก็ยังเป็นการเปลี่ยนสีผมอยู่นะคะ ก็คอนเทนต์ช่วงโควิดเนาะก็จะอะไรประมาณนี้แหละเปลี่ยนสีผมกันเป็นว่าเล่นเลย เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะคะว่าผมโอจะเสียหรือเปล่า ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าผมโอวันนี้ก็ยังเป็นสี rose gold แบบที่ย้อมรอบที่แล้วนะคะ แต่ว่ามันออกจะ fade เป็นสีส้มมากกว่ารอบที่แล้วนิดนึง ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปย้อมผมสี rose gold นะคะ ก็ไปดูได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปลี่ยนสีผมด้วยโฟมเปลี่ยนสีผมยี่ห้อเดิมนะคะ จาก Mise en Scene นั่นเอง ตัวนี้นะคะเป็นสีของเจนนี่นะคะ เป็นสี Brown ซึ่งสาเหตุที่โอจะมาเปลี่ยนสีผมจากสีส้มอันนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็เพราะว่าโอจะไปถ่ายรูปนิสิต ซึ่งจริงๆแล้วรูปนิสิตอะเขาไม่ได้กำหนดนะสำหรับมหาลัยโอนะเขาไม่ได้กำหนดว่าจะเป็นสีผมสีอะไร แต่ว่าโอคิดเองแหละว่าถ้ามันเป็นสีผมสุภาพอะมันก็จะดูสุภาพมากกว่า เพราะว่ารูปเนี้ยอยู่ติดตัวเราไปสี่ปีเลยเนาะบางทีเรามาเห็นรูปเราตอนปีสี่อะแล้วเราแบบมาดูว่าแบบเอ้ยผมเราสีส้มตอนปีหนึ่งอะมันอาจจะไม่ได้ดูสวยในตอนเราปีสี่ก็ได้ไงถูกปะเราก็เอาทำให้มันเป็นธรรมชาติไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็ดูเรียบร้อยด้วยนะคะ อุปกรณ์ข้างในนะคะก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ มีที่ปั๊มโฟมนะคะ Treatment Solution หนึ่ง สอง สาม นะคะ ที่จะต้องเอามาผสมกันก่อนที่จะปั๊มออกมาเป็นโฟมนั่นเอง แล้วก็มีถุงมือแล้วก็ผ้าคลุมมาให้เหมือนเดิมนะคะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆนะคะ ทั้งคลิปย้อมผมสี rose gold แล้วก็คลิป primer นะคะ การกัดสีผมด้วย Mise en Scene เหมือนกันเนี่ย ของคุณแม่โอนะ ก็ขึ้นไปดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอแปะไว้ใน description box นะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวโอแปะตรงนี้ข้างบนได้สองอันไหมเนาะ เดี๋ยวลองดู ถ้าไม่ได้ก็ไปดูใน description box นะคะ หรือว่ากดเข้าไปใน channel O นะคะ แล้วก็กดไลค์กด subscribe นะคะ จะได้ดูว่าโอมีคลิปอะไรใหม่ๆมาบ้างนะคะ ทั้งคลิปไปเที่ยวเนาะ ถ้าหมดโควิดไปแล้วใช่ไหม หรือว่าคลิปที่ไปโอไปเที่ยวก่อนหน้านี้ก็เข้าไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ Project Makeover ที่จะตามๆมานะคะ โอรับรองว่ามันจะไม่ได้มีแต่การเปลี่ยนสีผมแน่นอน ถึงแม้ว่าถึง อี พี สาม นี้จะมีแต่การเปลี่ยนสีผมก็ตามนะ รอติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมาก เพราะว่าเราเคยพูดคุยแล้วก็เคยสอนย้อมกันไปแล้วสำหรับการย้อมแบบโฟมของ Mise en Scene เนอะไปดูได้ใน อี พี หนึ่ง แล้วก็ อี พี สอง เลยค่ะ วันนี้หลักๆนะคะก็จะมาให้ดูว่าตัวเปลี่ยนสีผมของ Mise en Scene นะคะ สี Brown เนี่ย สีมันจะออกมาเป็นยังไง ถ้าพื้นผมสีอ่อนแบบโอนะ ซึ่งจริงๆชาร์ตข้างๆเนี่ย โอเค เดี๋ยวแปะไว้ให้ดูนะคะ โอถ่ายไว้แล้วเนาะ สีอ่อนที่สุดเนี่ยก็ยังค่อนข้างเป็นสีน้ำตาลเข้มนะ เดี๋ยวโอลองย้อมให้ดูนะคะว่าสีผมสีเนี้ยสีอ่อนเลย แล้วก็เริ่มมีโคนขึ้นแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่โอย้อมไปแล้วเนาะ ขั้นตอนแรกโอก็จะเอาถุงมือที่เขาให้ออกมาใส่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาผ้าคลุมไหล่ออกมาใส่เพื่อให้เสื้อเราไม่เปื้อน แต่ว่าเคล็ดลับก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะว่าเราจะต้องเลือกเสื้อตัวที่เราคิดว่าทิ้งได้นะ ซึ่งเสื้อตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อตัวที่ทุกคนนะคะเห็นใน อี พี แรกที่โอถ่ายคลิปย้อมผมสี rose gold เพราะว่า อ่ะเราแนะนำให้ใช้เสื้อตัวเดิมนะคะ ถ้าเลอะแล้วมันจะได้เลอะไปแบบทิ้งได้ไม่ต้องเสียดายนะ เพราะว่าเราใช้ย้อมผมตลอด แล้วก็อันนี้ยี่ห้อนี้เขาดีตรงที่เขาให้ผ้าคลุมมาด้วยนั่นแหละ โอชอบมาก แต่ บอกแล้วสีผมสีส้มแล้วนะ โอทำผมสีอ่อนอะมาได้ประมาณแบบ น่าจะสองเดือนกว่าๆ เออ ซึ่งมันก็ยังเร็วนะ แต่ว่าจริงๆสีผมสีอ่อนมันขึ้นมาแล้วมันเห็นชัดมากอะแบบโคนผมอะไรเงี้ย ไม่เป็นไร ไว้เราถ่ายรูปเสร็จแล้วโควิดหายไปแล้วเดี๋ยวเราไปย้อมใหม่ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนมันขาดอะหรือว่าเราฉีกเกินเหรอ ทำยังไงดี เดี๋ยวเราเอากระเทปติดละกัน โอเคค่ะ โอเอากระเทปติดแล้วนะ ซึ่งก็ทุลักทุเลนิดหน่อยเพราะว่าใส่ถุงมือไปแล้ว ไม่เป็นไรหรอก โอเค ก็ลุ้นเอาค่ะ ไม่เป็นไรเราเลือกเสื้อตัวที่ทิ้งได้อยู่แล้วเนาะ โอเคทุกคนได้แค่ไหนแค่นั้นละกัน มันก็ได้เท่านี้แหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มย้อมกันเลย ก็เดี๋ยวโอแบ่งผมก่อนนะคะ เหมือนเดิม ใครผมยาวๆแบบโอหรือผมหนาแบ่งได้เลยนะคะ มันจะได้ทั่วๆ โอเค แล้วก็เหลือผมด้านล่างแบบนี้นะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ โออาจจะไม่ได้มองกล้องเยอะมาก เพราะข้างหน้าโอไม่มีกระจกนะคะ โอใช้ตัวหน้าจอกล้องเป็นกระจกหนูมันอาจจะไปแบบ ไปมองหน้าจอกล้องเยอะไปหน่อย โอเค แล้วก็จะเท solution สองอันนี้นะคะ ลงไปใน solution สองเหมือนเดิมนะ อันนี้อันหนึ่ง อันนี้อันสามนะคะ แล้วก็ขวดนี้ขวดสองนะคะ แล้วก็ปิดฝาเข้าไปนะคะ แล้วก็เขย่าหมุนวนเบาๆนะคะ ห้ามเขย่าแรงหรือเขย่าขึ้นลงเด็ดขาดนะ เขาเขียนไว้เนอะ ก็ให้หมุนวนเบาๆประมาณ ยี่สิบ รอบมั้งถ้าโอจำไม่ผิดแต่ว่าโอไม่ได้นับนะปกติแล้ว ก็ตามความรู้สึกนะคะ พอเราคิดว่าน่าจะถึงแล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนฝาเป็นฝาปั๊มโฟม หรือจริงๆใส่ฝาปั๊มโฟมเลยก็ได้นะ เพราะรอบก่อนๆโอก็ใส่ฝาปั๊มโฟมเลยนะ ฝาปั๊มโฟมสิ เออ แล้วก็เอาตัวล็อกโฟมตรงนี้นะคะออก เห็นไหม จะได้ปั๊มได้นะคะ ปั๊มโฟมออกมานะคะ ก็เป็นสีขาวๆอมน้ำตาลเนอะ ถ้าตอนที่ rose gold มันก็จะเป็นสีขาวอมชมพู โอเค ไปแล้ว ยอมแล้วยอมแล้ว มาดูกันว่ามันจะติดไหม คือถ้าวันเนี้ยมันไม่ติดอ่ะ โอจะต้องเอาที่ย้อมผมขาวแม่มาย้อมทับแล้วนะ <laughs> โอคาดว่ามันจะติด เพราะโออะอยากได้สีน้ำตาลอ่อนไม่ได้เข้มมากนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ โอก็ย้อมทั่วหัวเรียบร้อย แล้วก็เอาผมเนี่ยขึ้นไปไว้ข้างบนนะคะ คาไว้เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวเรารอ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีตามที่หน้ากล่องบอก แล้วก็ไปล้างออกพร้อมกับใส่ทรีทเมนต์กัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ ไปเลย ไปล้างผมมาเรียบร้อยแล้วก็เป่าแห้งแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ผมที่ออกมาก็คือเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งสีผมออกมาก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ จริงๆโอคาดหวังว่ามันจะเข้มกว่านี้นะ แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นจากชาร์ตสีเนาะ คือตัวสีผมอ่อนสุดของชาร์ตสีอะมันก็ยังเข้มกว่าสีผมเดิมของโออยู่ดีนะ อันนี้ออกมามันเลยได้เป็นน้ำตาลอมส้มนะคะ ก็คือแบบจากสีผมเดิมของเราด้วยเนาะ เดี๋ยวโอเทียบ before after ไว้ให้ดูนะคะ ก็หลักๆวันนี้นะคะ ก็เอามาให้ดูเนาะว่าก่อนย้อมกับหลังย้อมสี brown ของ Mise en Scène เป็นยังไงเนาะ แต่ด้วยความที่พื้นผมโอเนี่ยสีอ่อนมากๆ เพราะว่าไปกัดสีมาแล้วก็เป็นพื้นโทนส้มนะคะ ก็เลยออกมาได้เป็นน้ำตาลอมส้มแบบนี้นะคะ เป็นน้ำตาลอ่อนกว่าในชาร์ตอีกเนาะ เพราะว่าในชาร์ตเนี่ยตัวผมสีอ่อนที่สุดที่เป็น base ของเขาอะโอก็ยังสีผมอ่อนกว่านั้นนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพผมแล้วก็สีผมแต่ละคนเนาะว่าสีมันจะติดแค่ไหน เดี๋ยวโอดูอีกทีนะคะว่าโอจะย้อมทับให้มันเข้มขึ้นอีกไหม หรือว่าจะใช้อะไรมาย้อมอีกไหม ถ้าสมมติว่าโอตัดสินใจย้อมนะ มันก็จะกลายเป็นคลิปถัดไปให้ทุกคนดูเป็น อี พี สี่ เป็นย้อมผมนะคะ แต่ว่าถ้าโอไม่ได้ย้อมนะคะ ก็แปลว่าโอใช้สีผมนี้ในการไปถ่ายรูปนิสิตแล้วนะ ทุกคนก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ กับการเปลี่ยนสีผมของโอ หรือว่าการ makeover สิ่งอื่นๆนะคะ ต้องรอติดตามกันดู ที่แน่ๆนะคะ จะมีคลิปเกี่ยวกับการเข้ามหาวิทยาลัยของโอเนี่ยมาให้รับชมกันแน่นอนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยโอก็จะพาเพื่อนโอนะคะ มาเล่าพูดคุยกันด้วย รอติดตามกันได้เลยนะคะ รับรองว่ามี playlist ใหม่มาให้ทุกคนนั่งดูกันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยื้อไปซะก่อนเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย